คือไอ้นี่แบบอ้าวพวกเรายังไงหันมาดูมือกีตาร์ คอร์ดอะไรคอร์ดอะไรหันไปมือเบส เอแล้ว
มันก็เป็นอย่างหนึ่งที่เป็นการดึงเพื่อนออกมา
ใช
ซึม่เศร้าอยู่เฉยๆไม่ได้
ผมว่า
ต้องดึงมา
อาการซึมเศร้ามันเป็นภาวะที่คนเข้าใจได้ยากพี่
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นอะไรอะไรเงี้ยหมายถึงว่า เราใช้วิธีแก้ปัญหาแบบคนปกติไม่ได้อะ
บอกว่าให้ไปเล่นกีตาร์ด้วยอีก
เนี่ยแหละปัญหาถึงได้ไม่อยากขึ้นไง
ให้ขึ้นไปร้องเพลงยังพอไหวเอาให้ขึ้นไปเล่นกีตาร์กับเพลงที่ไม่เคยเล่นเลย
ใช่ครับผมแล้วมันก็สะพายกีตาร์ให้ผมถอดกีตาร์มาแล้วผมก็ถือตรงนี้แล้วหันไปมองอันดับแรกเลยผมหันไปมองมือกีตาร์มันก่อน
ครับ
หันอยู่ฝั่งนู้นแล้วแบบหันมาอย่างเงี้ย
มือกีตาร์ก็แบบไม่รู้จะช่วยยังไง
หันไปหามือกลองหัวเราะและหันไปหามือเบสไอ้มือเบสมันก็แบบเป็นคนหน้านิ่งๆเสียงช้าๆนึกออกไหมพี่ ผมก็แบบคีย์อะไรคีย์อะไร คอร์ดมันขึ้นไปแล้ว C minor
ไปแล้วเพลงไปไหนแล้วก็มีไหม
แต่
นะ
C minor เล่นไปจะครบแบบจะครบห้องอยู่แล้วอะ C minor โอ้โหทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
กองแล้ว แต่ว่ามันก็สนุกใช่ไหมล่ะ
ก็สนุกดีหันไปดูนี่ไม่สนอะไรข้างหลังแล้วอะไปอยู่กับคนดูแล้วแบบไอ้ยาบ้า ไอ้ข้างหลังเขาคีย์อะไรคอร์ดอะไรแล้วคอร์ดอะไรแล้ว
เขาดาว
เขาดาวทุก
energy มันตกไม่ได้ไง
ไม่ได้
บอกเขามาเขาต้องการแบบไปปีใหม่กับเราอ่ะ
เขาต้องการสนุกอ่ะเขาต้องการ
ปีใหม่กับเราอ่ะ
ข้ามปีแล้วก็แบบเพลินเลย
สนุกแน่นอนพี่คือถ้าพี่ถ่ายกล้องวิดีโอไว้นะคือไอ้นี่มันอ้าวพวกเรายังไงหันมาดูมือกีตาร์ คอร์ดอะไรคอร์ดอะไรหันไปมือเบส เอแล้ว
มันก็เป็นอย่างหนึ่งที่เป็นการดึงเพื่อนออกมา
ใช
ซึม่เศร้าอยู่เฉยๆไม่ได้
ผมว่า
ต้องดึงมา
อาการซึมเศร้ามันเป็นภาวะที่คนเข้าใจได้ยากพี่
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นอะไรอะไรเงี้ยหมายถึงว่า เราใช้วิธีแก้ปัญหาแบบคนปกติไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าจริงๆแล้ว ปิงปองเป็นคนซีเรียสใช่ไหม
ใช่เป็นคนซีเรียสเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะ
เรื่องคอร์ดอย่างงี้ใช่ไหมเรื่องคอร์ด
เขาไม่มีเรื่องคอร์ดอยู่เลยมันคือตรรกะมันเพี้ยนไหมเหมือนที่ผมบอกว่าเอามุดเรื่องเพลงใช่ไหมแล้วก็มีคนบอกว่าอยากได้แบบเพลงนี้แบบ เพลงนี้เลย ขอให้พี่ปิงปองแต่งให้แต่ในเครดิตอ่ะ ก็คือมีชื่อผมกับลุงผมจะเอาชื่อเขาใส่ไปตลอด
อืม
แต่ว่าจริงๆเพลงนั้นอ่ะผมแต่ง
อืม
อย่างเงี้ยเขาจะแบบอยากได้แบบพี่ปิงปองแต่งเลยเงี้ยผมก็จะมาว่าอ่ะแต่งดิเนี่ยเขาจ้างละ อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกอุ้ยไม่ได้แบบซีเรียสอย่างเงี้ยคือตรรกะมันจะเพี้ยนอะไรอย่างนั้น
เป็นคนแบบว่ามันต้อง1 2 3 4 5ออกจากแนวนั้นไม่ได้
ก็ไม่เชิงแต่ไอถ้าพูดอย่างสมมติเรื่องเครดิตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่าเราเองเราเคยผ่านตอนวัยรุ่นไงเราเคยผ่านประสบการณ์แบบนั้นมาไงที่แบบเอ้ยเป็นคนทำเหรออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบไม่เชื่อว่าแบบเป็นฝีมือเรา
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยหรือ
สมัยแต่ก่อนเขาไม่ค่อย respect กันแบบนั้นพี่หมายถึงว่าใครเด็กกว่าก็จะแบบ
ใช่เหรอทำเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบโหตกใจทำเหรอเนี่ยเก่งเก่งนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ ยังไงก็ไม่เชื่อด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราเคยผ่านประสบการณ์แบบนั้นมาเราก็เลยแบบพอเวลามาอยู่คนรอบๆตัวเราเราก็ไม่อยากให้แบบ ไปเจออะไรแบบนั้นเหมือนเราอะไรอย่างงี้
protect ไว้ protect ไว้เคยเอาประสบการณ์ชีวิตจริงมาแล้วก็มาสะท้อน่ให้ใครก็แล้วแต่ที่มาจ้างงานเราหรือว่าให้อะไรอย่างนี้เพื่อจะได้เก็บไว้ก่อน
อะไรประมาณนั้น ใช อ่า